สวัสดีครับท่านสมาชิกวิลเลจพิเจน วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พย สองห้าหกสาม วันนี้ผมเอานก สายพันธุ์พิเศษนะครับ
นอกนอกนอกเข้า
นกนอก นกนอกเลยนะเดี๋ยวจะให้ดูตัว ใครสนใจติดต่อโขงได้เลยนะโขงมีเยอะสายพันธุ์นี้
ไม่แผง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 ครับ
อันนี้รู้สึกจะเป็นสายพันธุ์เขาเรียกว่า สายพันธุ์ สาลาบิง เขาเรียกอะไรสาลาบิงสาลาบิง แต่นี่เป็นแต่นี่พัฒนาแล้วเป็นพันธุ์สาลาโบสถ์นะครับ ชอบอยู่ตามศาลาโบสถ์ เอ๊ะดูตัวอย่างนะครับ โอ้บอกไปเต็มเต็มบ้านเลยใช่ไหม แถวข้างบ้านเต็มไปหมด วันนี้ก็เลยเอ่อ เอามาทัศนาจรที่ แยกเก้าเลี้ยวนะครับจังหวัดนครสวรรค์ เอามากี่ตัวเนี่ย
ยี่สิบครับ
จะกลับไปที่บ้านก่อนนกแข่งเลย กลัวจะกลับไปถึงก่อนนกแข่งนะ ยี่สิบตัว แต่นี่มันมันไม่รู้หรอกแต่มันก็ไม่รู้หรอก
อ่า รู้รู้
ครับดูอีกทีนะครับ พัฒนามาจากพันธุ์ สลาบิง สลับบิงสลาบิง อันนี้เป็นศาลาโบสถ์นะครับ ชอบเกาะตามหลังคาโบสถ์อ่ะพวกนี้
ไปปีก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 
ใบปีกคมกริบเลยเห็นไหม มีสีอะไรบ้างเนี่ยมาดิมีสีอะไรบ้าง
ยอดชอบชอบสีขาวดำ
วัดอ่ะ ไปได้แล้ว ดูรถก่อน ให้รถชน ได้ โอ้โห เห็นไหมครับเดี๋ยวให้ดู พันศาลาโบสถ์ โอ้โหแยกแยกตัวกันดีเหลือเกิน เห็นไหมครับ นกป่า นกที่อยู่รอบๆกรง โขงเอามาเที่ยวด้วย
ยี่สิบตัว สองสี่ห้า
เฮ้ยมันไม่ยอมจับฝูงเลยมันมันหยิกจองหอก็ต่างคนต่างบินเลย
แปด สามสี่
มันจะไปไหนวะเนี่ย
สิบหกสิบเจ็ดตัว
เฮ้ยแต่ถ้าทางมันชอบกันนะ มันชอบอากาศนะ
เราได้
ครับ
เราได้ดูนกแข่งไงได้ปล่อยฝูงนกแข่งปล่อยไง
ก็ อืมเอามาทดลองอากาศ ก็ ช็อตนี้ดูกันขำๆนะอย่าไปจริงจังนะครับ ระหว่างที่รอดวงอาทิตย์ขึ้นเนี่ย วันนี้นกขุนเสือก็เอามาปล่อยที่เก้าเลี้ยวนะครับ เดี๋ยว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 จะมีอีกช็อตหนึ่งสำหรับการปล่อยที่ ของดูแล้วมันจะปักไปไหนวะ
<laughs> ลงงานลง
สี่เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองหาไปไหนแปดนะนี่วะนี่
ยี่สิบตัวได้ใช่ใช่
ครับคือเอานกข้างบ้านนก นกนกป่า นกข้างบ้านเรามาปล่อย วนไม่รู้จะไปไหนกันน่ะวนอยู่นั่นแหละ โอเคครับช็อตนี้ช็อตขำๆนะอย่าไปจริงจัง